สบายดี เอฟ ซี เนาะ ตอนนี้เราก็ได้ปั่นข้าวแลงแล้วล่ะ ก็สิไปหานั่งกงไม้ทุกคนเลย คือว่ามื้อนี้เราก็ได้ออกมาลุยเดียว ลุยเดียวเนาะเรา อยากแจ้งเกิดเนาะที่ว่าลุยเดียว ส่วนพันไงกับพันบุญเฮียงเพิ่นไป ไปก่อนนะเนาะแต่เว้น แล้วก็พานทองแท้กับแม่ทับกุ้งกับพานใหม่ผู้หนึงนั้น ก็กำลังออกแต่เที่ยงพร้อมกันนี่แหละทุกคน เพิ่นสิไปย้ายไปหากบบักให้เนาะ ส่วนเฮาก็เฮาหูทางอยู่เนาะ เฮาก็เลยไปคนเดียว เอาฝากติดตามด้วยสิว่าเฮาสิได้หยังเนาะ เบิ่นว่าเฮาสิมานหรือบ่เนาะเอา
นี่เนาะทุกคน ในเมื่อเฮาย่างมาฮอดทางเนาะ บ่เผลอบ่เผลอตื่นเฮาเนาะทุกคนเนาะ แม่ทอกเลยใหญ่อีหลีทุกคน ตอนนี้เฮากำลังพกอยู่เนาะ ว่ามันสิเข้ากบกหรือว่ามันสิออกด่านเนาะทุกคน เพราะว่ามันตื่นเฮาอะมันอยู่กลางทางทุกคน เฮามาตัวแนมนกอันไก่ครัวไก่ครัวมันตื่นเฮาเนาะ เฮาเอาฝากติดตามมันสิเข้ากบกหรือจังไดเบิ่งเหือในหน้าเฮาเนาะทุกคน เบิ่งเหือเฮาตื่นเต้นเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่า เฮาก็ตื่นมันคือกันเนาะ เฮามาแต่แนมไก่ครัวทุกคนเลย เฮาก็ตื่นเต้นตอนนี้เฮาลัดลัดมันอยู่ด้านทุกคน เพราะว่ามันสิลงกินหมากบก แต่เฮาก็ตัดสินใจเฮาสิไปกไปต้นหมากบกทุกคนเฮาฝากติดตามติดตาม ทุกคน ตอนนี้เฮานำอยู่เนาะ มันบ่หนีไปไสทุกคนเลยมันอยู่นำข้วย เฮาลัดหน้าลัดหลังอยู่ ตั้งแต่เฮาพ้อเนาะประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาเกือบ สิบแปดนาฬิกาทุกคนที่เฮาย่างมานะ ตอนนี้เฮายังนำอยู่ทุกคนเลย เฮาว่าสิไปนั่งห้างบกบกเฮาตัดสินใจเฮาบ่นั่งทุกคนเฮาย้านมันบ่เข้า เพราะว่ามันเป็นดอนน้อยๆทุกคนเลย เฮาเลาะอ้อมไปอ้อมมาแต่ว่า เฮาสังเกตรอยตีนมันนี่บ่ทันออกแต่ดอนทุกคน สงสัยมันยังอักอยู่ทุกคน ตอนนี้เฮาสิเข้าป่าดอนแล้ว เฮาพ้อควายแต่ว่า เฮาก็บ่เห็นเนาะ เอ้าสบายดี เอฟ ซี เนาะ ตอนนี้เฮายังนำบักทอกอยู่ ที่เฮามาเฮาพ้อตอนนั้นแหละ ประมาณ
มาแล้วมาแล้ว มันเห็นแล้วทุกคน นี่ โอ้ย ไหลคูเบา มันมันมัน โอ้ย โอ้ย ทุกคนเลย โอ้ยทุกคน มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วทุกคน นี่ มาแล้วทุกคน มาแล้วมาแล้วนี่บ่ตาย เฮ็ดจั่งใดนี่ เฮ้ย มาตายทุกคนเลย เห็นอุ้มทุกคนนี่ มาแล้ว มาแล้วมาแล้วทุกคน น้ำมีเวอร์ น้ำมีเวอร์เต็มประมาณเมื่อกี้ ไตเครือ มาแล้วมาแล้ว นี่ มันสองโตทุกคนเลย เขาก็ได้ตัวเดียวเขาจะไม่นำมาอีกตัวหนึ่งเนาะ มันมันมันทุกคนมัน โอ้ทุกคนเฮ้ย เมื่อยเมื่อยเมื่อย เมื่อยขนาดเลย เขาทับอีเห็น สองบาททุกคน สองบาทตกลงมา บ่ล้ม ได้ได้เอา โอ้ เมื่อยเมื่อย เมื่อยเลยทุกคน เอามาแล้ว มาแล้วมาแล้ว นี่ เอามาลัดขึ้นนี่นะมาแล้ว นี่ นี่ อุ้ยฮึก ได้แต้มหนึ่งแล้วทุกคน ยังอีกตัวหนึ่งเขาจะไปนำไหม เอาเอาฝากติดตามเขาสิมาอีกหรือบ่เนาะ มาแล้วมาแล้วทุกคนเลย ตื่นเต้นขนาดเลย เขายันบ่ได้เนาะ ในเมื่อเป็นแต้มตะบิดของเขาเนาะ เพราะว่าเขาก็บ่เคยทับชั้นใหญ่ มีแต่เห็นเนาะที่ผ่านมาก็ทับอยู่ นี่ก็เห็นคือกันเนาะแต่ว่ารอบนี้มาคนเดียว เบิ่งเหือเฮาทุกคนเหือ นี่ โอ้ดีใจดีใจทุกคน แต่นับแต้มแล้ว เอาติดตามเด้อ เอฟ ซี ขอบมุกขอบใจเนาะอะไรทุกคน อย่างที่เฮาบอกไว้ว่าเฮาบ่ได้นำเฮาบ่ได้พออีเห็นเนาะเฮาพอบุกเวอร์แต่หัวค่ำ แต่เฮาลัดไปลัดมาลัดไปลัดมาเนาะตอนน้อยๆมาเฮาเห็นตาดีใจเบิดว่าอีเวอร์เนาะ สุดท้ายเป็นเห็นทุกคนมันขึ้นต้นไม้เนาะ เฮาก็ทับทุกคน ทับสองบาท บาทที่สองถือคา บาทตะมีดนั้นถือลูกวานทุกคน เอามาแล้วมาแล้วทุกคนเฮาก็สิไปนำหมู่มันนี่เนาะ นี่ทุกคน มาอีกแล้วมาอีกแล้วนี่ นี่ประมาณนี้แล้วนี่ นี่ นี่ โอ้มาแล้วมาแล้วแต้มที่สองนี่ แม่นของใหญ่ดอก ของในน้ำทุกคนเลยไปแล้วมา ไปมาหัน เอาแล้วบ่จื้อกันและบาดดิ ผ่านต้อมโอ้มาดึกมาเดินแต่บาดนี่
โอ้ยเนาะ
มานอยู่บ่เลย
บ่บ่
มานยังมานำทางฮะ โอ้ทุกคนเลยเนาะ
พ่อแต่บ่ได้ทับ
ผ่านเฮียงโทเพิ่นมงเว้นนี่เนาะ
นี่พ่อเพิ่นผู้นี้
เพิ่นมาฮอด ฮอดเดึกเด้อ ขึ้นจักโมง
ขึ้นหาโมง
ขึ้นห้าโมงเนาะฮอดสามทุ่มโอ้เก่งเก่งเก่ง เฮาก็เฮาก็มาคือกันนี่เฮาก็มาทุกคนเลย
นี่ผ่านกูเพิ่นมา
มาฮอดเที่ยงแล้วทุกคนเอ้ย
เฮาหัน ได้แต่พ่อซื่อๆทุกคนพ่อสองผู้
นี่ ได้เห็นนี่ เนาะพี่หางเนาะ พอสองเนาะได้อันเดียวเฮาก็ได้ ไตบักเวอ หมดไปหมดมาไปพอแมงไตคืออันนี้ทุกคนพออีเห็นโอ้ย นี่คือแต้ม
พอแล้วทุกคนพอที่ทีมพอแล้วบาด
แรกนี่เนาะ แต้มชีวิตของเฮาเนาะ
เมื่อยลายทุกคนย่างแบบบ่ได้พักเลย
นี่ เอาเอาเอาถ้าผ่านเหี้ยงผ่านทองแท้ผ่านใหญ่
เป็นว่าเฮา สิปิดคลิปไว้ซะ
แม่ทับกุ้งพู้นแหละมือใหม่
เฮาสิพักผ่อนก่อน
จังสิได้คั่วทุกคนเลยตื่นเช้ามาพุ่นแหละ
เป็นว่าซั่น
ถ้าทุกคนเลยมาเอาเที่ยงเลย ได้อาบน้ำแล้วทุกคนเลยแค่แน่ว่านี่มองหันโอ้ยเหงื่อไข้ย่อยเลยทุกคน ตื่นเต้นเนาะ เฮาก็จนมาฮอดเที่ยงแล้วนี่มาฮอดพอดีผ่านต่อมเพิ่นขึ้นมาแตะบ้านทุกคนเลยเพิ่นว่าขึ้นห้าโมง ฮอดไอ้ สามทุ่มทุกคนสามทุ่มปลายสามทุ่มกว่านี่แหละ โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นทุกคนเลยเอาเอาฝากติดตามสวัสดี เอฟ ซี ตอนนี้เฮา บ่ได้คั่วอันนั้นแมงไตเครือทุกคน เฮามาก นี่คั่วนกหน่อยตัวนี้เอาได้นกตัวหนึง หิวเข่าวทุกคนเลย เมื่อยเลยหิวเข่าว ผ่านมาแต่บ้านก็อยากเข่าวคือกัน เดี๋ยวสิปิ้งสู่เพิ่นกินทุกคนเลย นี่ นี่ ตัวบ่ใหญ่ เอาเอาเห็นยังพันตอบ
สิปิ้งกบ
ปิ้งอะโจะบ่
แม่น
โอ้เพิ่นสิปิ้งอะโจะนี่ ตัวบักใหญ่เลยทุกคนเลย นี่เพิ่นก็มานมานำทางเนาะสองตัวไปตัวหนึ่งเพิ่นว่าจักหลอกลักออกตอนใด
มันกบ
เพิ่นก็พ่อตะเปียสองโตแต่เพิ่นว่าเพิ่นถือกระบัง ล้มทุกคน เลยทับมามาทุกคนกินข้าวรอบดึก อืม โอ้ กบใหญ่เลยนี่โอ้
ปิ้งกบมาทุกคน
กับนกตัวหนึ่งนี่ มามามากินกับพานใหม่ เพิ่นขึ้นมาเพิ่นก็หิวข้าวนี่
อ่ะกินข้าวเด้อ
พานต่อม เอาก็หิวคือกัน เอาเอา มามามากินข้าวรอบดึก นี่ อืมคักคัก ปิ้งกบ ปิ้งกบกับปิ้งนกหน่อยตัวหนึ่ง หลังจากมาหลังหิวข้าวทุกคนเลย นี่ อืมหวานลงเลยเว้ย เอารอบเดือกกันแซ่บแซ่บ
เศร้าเขาหาเด็กก็ยังโผ
เอา
โอ้
ทุกคน
เป็นง่อยอยู่โพน แล้วทีนี้แล้วมันยกใส่เล่งใส่แล้ว
พานใหญ่เพิ่นกมานคือกันนะนี่ทุกคน
มันหัก
เอาทุกคน
ในชั่วโมงลาย
พานใหญ่กับพานเฮียงเพิ่นก็มาฮอดเลยนี่สองพานนี่ที่เฮาเว้าไว้แหละเพิ่นมาจัง ให้เพิ่นว่าเนาะว่าเสียแต่ใดเพิ่นก็มานคือกันนะทุกคนเลยนี่ นี่ นี่ เพิ่นก็มาน มาคึกคึกคึกคือกันนี่
หันหันได้ยินได้เสียงกับบางคนเลย
นี่ นี่ นี่ทุกคนเลย พอดีคูณสองอีกแล้วมื้อนี้เนาะ มันๆมื้ออื่นบ่ผ่านจะกินหนังกรอบ เอาเพิ่นว่ามื้ออื่นพุ่นแหละทุกคนเลย เป็นจะได้ผ่าน
นี่ยิ่งเนี่ยก็ย่างเฮียไปเลยฮ้อนหันกับกระบังงั้น อันกระบังอันนั้น กระซับแก๊บแล้วก็แป๊ก ตุ่ม
โอ้ย
ยิ่งเห็นสองโตอีก
ยิงเห็นสองตัว
ยิ่งเที่ยวไทยแหละ
ลูกกระบังก็จะมุ้ยไผมีพ่อลูก ไอพีดก็เบิด
เนี่ย
อาโกย เจเป็นมันคัก
คันบ่เสียงทับสนั่น
บาน
พอเราได้ยินเสียงกระ
ตึ
บ่
บะ
มตึม
ได้ผ่านเลยบ่
เออ เฮ็ดไก่แห้ง
พันกุ้งได้ล่ะพันกุ้งได้ล่ะ
สารพันกุ
ผ่านกุ้ง
เออ
ผ่านกุ้งเอามาบ่ได้
บ่ล่ะ
ผ่านใหญ่มากครับ
ถ้าไปเห็นน้ำเขาอยู่บ่ล่ะ
แก๊บ มาอีกแต้มหนึง บ่ว่าซุ่มแก๊บจนเปียก
โอ้สมาฝนตก
บ่ได้เบิ่งว่าตะพร้าว
เฮ้ย
อันนี้คอยยิ่งแล้วมันหนีบอยู่
เออ
สมว่าบ่ถึก
แป๊กเรายิ่งเราก็ซับบ่แตกคือกัน
โบแตกเขาว่ามามาเพิ่น
ทำนี่แล้วคอยกัน
แต่แต่ละคนหาได้ได้ทับเบิด
อยู่หลังเพิ่นใจเพิ่นบ่เห็นต่ำ
ทับเบิด
นี่เนาะมีแต่ได้
เอาทุกคน
พานทองแห่ง
เอามันเนาะพระเจ้า
เฮาว่าสิ
รอบสองทับสาม
ไปเปลี่ยน
ท่าสิรอ
เถื่อ
ลูกใหม่มัน
แต่ว่าทีมงานเฮามาครบ
แห่งบ่รก
เครือประมาณจำนี้
แล้วเนาะ
พอละสิได้เห็นตัว
แหละมันไกลลงมา
มาครบเบิดแล้ว
ที่สองตัวมึงใหญ่
นำมันอยู่หลังกับ
โอ้มื้อนี้แสดงว่าเฮ็ด
มาครบเบิดเอาเนาะทุกคน
ดูชี้กันนะ
เฮาว่าสิท่าให้มันแจ้งแต่ว่าทีมงานเฮาก็มาครบทุกนายพรานแหละ
จะได้เฮ้ย นั่งกรอบเลยบ่
คือพรานทองแท้แม่ทับกุ้งแล้วก็พรานใหม่เนาะ
แห้งอยู่
พรานบุญเฮียงพราน
เขาได้ก็ต้องกินสดๆแล้วมันจะแซ่บ
หิวเขาแล้วทุกคน
จิต
ก็คิดว่า
พรานใหญ่แหละ
กรอบนะ
ก็มาฮอดจอดเทิงแล้วทุกคนเลย
หากิน
บ้านในตีมึงใหญ่
เอา ติดตามนะบัดนี้เพิ่นสิพากินหนังกรอบแล้วทุกคนเลย
ไอ้น้ำกรดมันตูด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 
เอา ตอนนี้เพิ่นมาครบแล้วเนาะ
ตีนผาดอีก
กำลังก่อไผ่ทุกคนเลย
เตะเตะกดมันเนาะ
ตีนใส่มันจะได้
ก่อไผ่กินหนังกรอบอีเห็นรอบดึก
แม่คันเอาตีนเตะก็ทัน เฮ็ดจังไดมันของแข็งอยู่ละมะ
เอาจะหน่อยแซ่บๆลงกันทุกคน
อยู่ติดแต่ที่น้ำมัน
เรายิ่ง
เฮาก็สิเริ่มเผาแล้วบัดนี้
เรา ชายิ่ง
เดี๋ยวสิเอาไปจุ่มน้ำก่อนทุกคนเลย ให้มันเปียกเนาะ มันเปียกแล้วเฮาสิถอนขนมันสิง่าย มันก็สิเอานี่คือตัวที่สองทุกคนเลยนี่ มันสิจุ่มน้ำ เพื่อไปเผาให้มันงามๆเนาะ เพื่อสิว่า บ่ให้มันไหม้ก่อนให้มันเหลือง นี่ เอาเอาตามมันสิงามสิเหลือง มันไหนบ่
โอ้ย
ยัง
เรื่องไฟใช้มันไม่ทันเรื่องไฟใช้มัน
เอาเงี้ยเงี้ยมามาทุกคนเอาหนังกรอบแล้ว
ก็ตีได้สองแตก
อีเห็นนี่ของพาน
เป็นหยังมึงคือบ่ให้กูไล่แน่
อืม
กูอยากได้มึงสิอายมึงหนึงนี่
แต่กูยิ่งคือแง่บ่
ข้าง ข้างข้างมาเจ็บใจเจ็บใจเจ็บนี้ยังเจ็บใจที่เราไปทำบุกทองไงเนาะ
โอ้ยกูเคยผ่านแน่นี่จะถือ
เนาะ
อืมครับกระบะ
ยังจะกระดากกระดอก
ตอนนี้ทีมงานเรายังเขาอยู่
คือมาบ่พลาดเลยแล้วมีแง่ใช่กับใครไอ้สัส
เออ
แป๊กก็คือโอ้ยบ่เคยเรือกูเนี่ย
ใช้ในผ่านปิดหมดเลย
แล้วออก
มันมาชับสิเขายาพวก
นี่ กดเลย
โอ้ยกีใส่เขาไปแหง
ใส่ย่างไทย
เฮ็ดแนวนี้มันขาว
ใส่อีก
ใส่อีก โอ้เก่งเลย นอนนี่ ตกไฟก็ได้ ผ่านตรงแถ ได้ใช้ยาใหม่แล้วคะแนนนี่ใช้ยาผ่านแหล่ได้คะแนนนี่
โตโตบุคอยใหญ่เนาะ โตบุคอยใหญ่วะ
ขับเรือแล่นเลยนี่
โอ้ยสุดท้ายที่ซ้ำนี่แหละ
เออทำนี่แหละ
เปิดไม่นะกินนางกอบ
เปิดแม่งเลย
ไอ้ยากลัวโหลดจะนอนจะไปถ่ายโอ้มาพอพอ
เอาคือกันแหละเขาโลเอ้ยเอาแบบผ่านป่าบ่เอาแน่นี่
โอ้ยบ่บ่ได้จะไปเฮ็ดได้บ่นี่
แม่น
ข่อยย่างจนเหือข่อยสิเว้าบ่ย่างตายออก
โอ้ยเศร้านะบอกว่าเวอร์หันเจ็บแขว
น่ะแนวนี้แหละจังว่ามันปิดหน้าปิดหลังเรื่อยๆ
<laughs>
นี่ทุกคนขาวบ่
เมียนดีๆแน่ทางนั้นนะ
นี่
มันออกมาอะไรฮะ
ยัง ทำนี่บ่
<laughs>
เฮ็ดได้มันจะออกมันออก ไปแนมที่หำ
อยากนั่งกรอบน้ำไหน ไม่ใช่ที่เอ็นให้เอฟต่อเอฟอย่าง
มามาทุกคนมา มามาทุกคนมานี่ ไก่ชอนังกรอบแล้วนี่
มาไฟสิเอา
นี่
ฝากเลย
กำลังเท้านี่กำลังถอนพ้นแล้วเนาะ มีแต่เขาเสียนังกรอบแบบนี้เนาะ
เอาแบบ
นี่
เจ็ดโล
เสียนังกรอบเรื่องนี่
คอยเปิด
เอ็ดเอ็ดโง่ โอ้ใส่ตัวหัวเลยเนาะ
พลิกเลยได้ไหม
ทุกคน ฮอดรอบหนังกรอบละพันใหญ่จัดนี่ โอ้ เบิ่ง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  ชิมก่อน อืม คัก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  อ่ะทุกคนมา กินหนังกรอบทาเจลชิมเบิ่ง
เขาไปเช่าว่าบางจิต
อืม เบิ่ง
โอ้ยจะเด้อ
เศร้าแล้ว
นี่
เอาไปนอนอยู่เลยเนาะ
ชิมก่อน
รัดหงกะลู
นอนแน่น่ะ
โอ้มันมันมันนี่มันครับ
ให้มันเข้าลายลีมันย่ำแรงเด้อ
อืม นี่
โอ้มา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 
นี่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 ตัวที่สองตัวที่
นี่
อีเห็นอีเห็น
สอง
เห็น
มาแล้วมาแล้วนี่หนังกรอบ
สองแต้มนี่
มันท่านละหนึ่ง เออ นี่เออเคยเห็นแต่นี่
อ่ะพ่อพ่อทำนี่
นี่แผ่นบักใหญ่กรอบๆตัวนี้
โอ้
ตัวนี้ผ่านท้องแถเห็ด เรื่องกันแต้มทุกคนเลยเป็นแต่แสบน้ำเพิ่นเลย ปิ้งหามันท่าประแดก เอาเอาเอา เดี๋ยวติดตามสิมาซีมกัน
เบิ้งคำตาสวดลงพันใหญ่
ผ่านใหญ่ คำตาตีของผ่านใหญ่ โอ้ คัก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  นี่
หนังกรอบ ซอยจุ หรือว่าตับหวานเนาะเอาแม่ทับจัดไป
เอากินให้พานโกมานี่นี่เพิ่นมานมาหนูคักแล้วคักแล้ว
เออ เอาเบิ้งเอาเบิ้งเอาเบิ้ง
เอา
เอาโอ้
เอาอันนั้น
แซ่บบ่แซ่บบ่
แบบคักคักคักเต็มปากเต็มคำเลยเนี่ย
โอ้ คักคักคักอืมผ่านซอง
เอา
ท่าในตีล่ะ
ท่าเด้อ เอาคนประมาณ
มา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 ทุกคนมา
เดี๋ยวแอมแทมเลยคือปิ้งไก่เนี่ยเอา
กินข้าวนำกันรอบเด็กอีกแล้ว กินรอบเด็กครบหน้าครบตา
ไผเลยสิกินตับบานโอ้มันเป็นตาย่านเถอะเว้ย
มาครบหน้าครบตากันแล้วก็กินข้าววันนี้ตับหวานหนังกรอบ
ไปเลยเด้อตับบาน
แซ่บๆเด้อพันกุ้งเด้อ แม่ทับ
โอ้
อายทวนๆความหอน
ได้เต็มมือแล้ว
แม่ทับใหญ่เฮา
แต่ว่าจากดาวจะว่า
พันใหญ่หลายดาวอยู่ใหญ่
วันนี้สมควรเตือนเลย
แก่ข้าว
เอาไปแกะฮะ
มามามา มาโจะมากะ
กบกับเฮาได้ห้างมันกบปะ นี่ก่อน
บ่ไปเงาใหม่หุ่นตี
มันนั่งกินขึ้นนู่นนี่บ่
นั่งแหงค้างเงาใหม่หุ่น
ได้ของแซ่บ มื้อนี้กินผู้เดียวนะ
อืม
ไปเงาใหม่พุ่นแล้วบ่
มันบ่เครื่องขอใช้เพิ่ม
ทางเห็น
ตายตัวหนึงทั้งนี่ตัวหนึง
เนาะตอนนี้เราก็ได้กินข้าวกินน้ำแล้วล่ะ ก็สิขอพักผ่อนทุกคนเลยเมื่อย พักผ่อนจักชั่วโมงสองชั่วโมงสิออกลัดไต่ตาใหม่ กับพานทองแท้บัดนี้ สิเอาเพิ่นไปนำทุกคนผู้เพิ่นสิ้นเนาะ สำหรับการลัดบักเวอร์นะ อ่ะก็ขอขอบคุณขอบใจใน เอฟ ซี เนาะที่เขาเบิ่ง กดติดตามเขากดไลค์เขากดแชร์เนาะ